สวัสดีลูกค้านะครับ สวัสดี FC รถบรรทุกฮีโน่ทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวในส่วนนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ รุ่นยอดนิยมของเรานะครับ Hino Dominator 500 นะครับ FC9J นะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ แพ็คคู่เลยนะครับ เตรียมเดินทางไปส่งมอบลูกค้าครับ ในส่วนคันนี้นะครับ เริ่มต้นที่ตัว 210 แรงม้านะครับ Hino FC9JE 1A CB AHF นะครับ 210 แรงม้าครับ ในส่วนของสเปคตัวถังนะครับ เป็นกระบะดัมแบบเทท้ายนะครับ คอกรั้ว 2 เส้นแบบน็อกดาวน์ถอดได้นะครับ ในส่วนสเปคคันนี้นะครับ ต่อมาจากอู่เทคไทยลุ่งนะครับ สัญลักษณ์เด่นเห็นชัดก็คือ TTR นะครับนี่ ต่อมาจากอู่เทคไทยลุ่งนะครับ ในส่วนคันนี้ก็เป็นสเปคมาตรฐานนะครับ ความยาว 4 เมตรครับ ฝาท้ายเป็นแบบ 2 ตอนนะครับ มีที่ล็อกฝาท้าย มีเหล็กรางรถไฟนะครับ ปากนกแก้วขนาดใหญ่ครับ ตัวนี้เป็นที่ล็อกฝาท้ายนะครับ บ้านผมเอิ้นกันระเบิดครับ ในส่วนของด้านท้ายครับ มี พลาสติกสีดำนะครับ รองรับการเปิดฝาท้ายนะครับ แล้วก็มีเหล็ก รางรถไฟรองรับฝาท้ายด้วยนะครับ คอกรั้ว 2 เส้นด้านท้ายก็สามารถถอดได้ครับ คันนี้ 210 แรงม้านะครับ เตรียมตัวเดินทางส่งมอบให้กับลูกค้า ในส่วนของสเปครถนะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 210 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์รหัส JO5E ครับ ยางก็เป็นยางแบบเรเดียนครับ กระทะเหล็กครับ สีดำครับ ตัวนี้คือตัวลุยบ่อนะครับ แบตเตอรี่ก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ขนาด 120 แอมป์นะครับ ระบบเบรกแบบไฮดรอลิกนะครับ หรือว่าเบรกทิฟฟี่นะครับนี่ คัสซีใหญ่นะครับ ยาวตลอดเลยครับนี่ ตัวนี้พร้อมนะครับในส่วนของการส่งมอบลูกค้าครับ Hino Dominator 500 210 แรงม้านะครับนี่ ในส่วนคันนี้นะครับ Hino Dominator 500 เช่นกันนะครับ รหัส FC9JE 1A BBAHF นะครับ 175 แรงม้าครับ ในส่วนตัวถังนะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นกระบะจากอู่สามมิตรมอเตอร์นะครับคอกรั้ว2เส้นน็อกดาวน์ถอดได้เหมือนกันความยาวกระบะครับ จากด้านหลังหัวเก๋งจนถึงปลายคัสซีนะครับ ขอบกระบะด้านท้ายนี่ยาว 4 เมตรนะครับ ตัวนี้ก็เตรียมส่งมอบลูกค้าเหมือนกันนะครับ ในส่วนด้านท้ายนะครับมาดูนะครับ ด้านท้ายก็จะมีในส่วนของยางกันกระแทกนะครับเหมือนกันครับ ตรงนี้มีเหล็กรองรับฝาท้ายนะครับ เหล็กรางรถไฟรองรับฝาท้ายด้วยปากนกแก้วขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ที่ล็อกฝาท้ายหรือว่ากันระเบิดนะครับ1คู่ ครับ ฝาท้ายก็เป็นแบบ2ตอนนะครับข้อลวด2เส้นนะครับสามารถที่จะถอดได้ครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED ครับ แผ่นปั๊มด้านท้ายนะครับ เอกลักษณ์เด่นของ3มิตรครับ รับประกัน3ปี ยางก็จะเป็นยางเรเดียนเหมือนกันนะครับรุ่น60ปีของฮีโน่ ไม่ว่าจะเป็น155 175 210แรงม้านะครับตัวขนาด 4.3 เมตรก็จะเป็นยางเรเดียนทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ขนาดถังน้ำมันอยู่ที่100ลิตรนะครับถ้าเป็นตัว210ก็จะเป็นขนาด200ลิตรนะครับ พร้อมจัดส่งลูกค้านะครับในส่วนโปรโมชั่นแคมเปญนะครับลูกค้าสนใจก็สอบถามรายละเอียดข้อมูลกับนีโน่นะครับรับโปรโมชั่นหรือว่ารับเงื่อนไขนะครับเบอร์โทร 093-592-8744 นะครับในส่วนของข้อมูลสามารถโทรสอบถามและก็สามารถแอดไลน์กันได้นะครับเบอร์เดียวกันนะครับ 093-592-8744 นะครับ พร้อมเดินทางส่งมอบลูกค้านะครับ2คัน1คู่ เจ้าแห่งบ่อดินนะครับ ฮีโน่ Dominator 500 รุ่น 60 ปีนะครับ ฮีโน่ FC9 JE1A BBAHF คันนี้ครับ แล้วก็ ฮีโน่ FC9 JE1A CB AHF คันนี้ครับ210แรงม้าเห็นไหม นี่ ตัว210นะครับ ถังน้ำมันขนาด200ลิตรครับ175ถังน้ำมันขนาด100ลิตรครับ ด้านในก็คล้ายๆกันนะครับถ้าเป็นตัว210นะครับเบาะฝั่งคนขับก็จะเป็นแบบโช้คถุงลมนะครับ ปรับขึ้นลงนะครับนุ่มนวลตามน้ำหนักของคนขับ ถ้าเป็นตัว175ก็จะเป็นเบาะ ที่ ยึดติดนะครับกับโครงตัวรถ แตกต่างกันที่เบาะนะครับแล้วก็ในส่วนของขนาดแรงม้าครับ ออปชั่นภายในเหมือนกันนะครับหรูหรานะครับมาตรฐานฮีโน่นะครับ หลายท่านหลายคนนะครับสอบถามมา ทำไมไม่ใส่กระจกไฟฟ้าตอนนี้ในส่วนของกระจกไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์เสริมที่สามารถที่จะสั่งเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้สามารถสั่งเพิ่มได้เลยนะครับลูกค้าที่อยากได้ในส่วนของกระบะ โทษทีในส่วนของ กระจกไฟฟ้านะครับก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้สั่งเพิ่มได้ในตอนที่สั่งตัวรถแล้วก็ สั่งประกอบตัวถังนะครับ โอเค ยังไงก็ฝาก FC ด้วยกันแล้วกันนะครับ สนใจรถบรรทุกฮีโน่นะครับ สอบถามข้อมูลกันได้ที่เบอร์โทร 093-592-8744 นะครับ ฝากติดตามช่องนะครับนีโน่สายบันเทิงนะครับ กดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดกระดิ่งไว้รอเลยนะครับ ในส่วนของคลิปหน้าจะพาไปชมรถรุ่นไหนนะครับ ไม่พลาดกันแน่นอนนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ สวัสดีครับ